วันนี้วันแม่เด้อ น้องทิพย์ <coughs> น้องพร กราบตีนยายพันเด้อ สาธุ สาธุ ขอให้เรียนเก่งๆเด้อ เป็นเด็กดี ของยายพันธุ์ของยายเดือนเด้อ <coughs> อย่าดื้ออย่าไข้อย่าเก็บอย่าได้ป่วยเด้อ สาธุ สาธุจ้า สาธุจ้า สาธุขอบจ้าเอ้ย โอ้ยว่าอายดิว่าอายใส่น้องดูอุ้ยอุ้ยน้องทำเราว่าอายใส่น้องดู ขอบคุณค่ะยายขอบคุณค่ะมาหอมกัน วันนี้วันแม่เด้อ น้องทิพย์ <coughs> น้องพร กราบตีนยายพันเด้อ สาธุ สาธุ ขอให้เรียนเก่งๆเด้อ เป็นเด็กดี ของยายพันธุ์ของยายเดือนเด้อ <coughs> อย่าดื้ออย่าไข้อย่าเก็บอย่าได้ป่วยเด้อ สาธุ สาธุจ้า สาธุจ้า สาธุขอบจ้าเอ้ย โอ้ยว่าอายดิว่าอายใส่น้องดูอุ้ยอุ้ยน้องทำเราว่าอายใส่น้องดู ขอบคุณค่ะยายขอบคุณค่ะมาหอมกัน